ครับสบายดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกันมื้อนี้นะครับลุงภูไทก็ยังอยู่กับรถแทรกเตอร์ไถนาอยู่นะครับ ยังบ่ทันได้ไปเกี่ยวข้าวนะครับ ก็มื้อนี้ก็รู้สึกว่าพายุสิเข้าพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เข้าแถวเฮานะครับก็มันก็มี ฝนตกปล่อยๆมาอยู่นะครับก็ทำให้ ลำบากในการตากข้าวอยู่นะครับ พบพ้อกันมื้อนี้นะครับผมก็สินำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ในเรื่องของการป้องกัน ความเสียหายนะครับจากการใช้งาน นะครับของรถไถนะครับ การป้องกันที่ผมเอาก็คือการป้องกัน กรองน้ำมันโซลานะครับ ซึ่งมันก็อยู่ในบริเวณที่ ต่ำพอสมควรนะครับ เวลาเราเอารถไถไปทำงานเนาะไปเฮ็ด ทำให้น้ำหน้าไปไถให้ไถนานะครับบางครั้งบางคราเราก็ต้องได้ไปดันไม้ดันหยังนะครับ มันก็ทำให้ ไม้นะครับเศษไม้เศษหยังหรือว่าไม้ที่มันหักมันหยังนะครับแง่เข้ามา ส้นหรือว่ามาต่ำนะครับ มาเสียดมาสีกับบริเวณ กองน้ำมันโซลานะครับ ซึ่งบางครั้งมันก็ได้รับความเสียหายก็มีนะครับพี่น้องอย่างรถผมนี่ก็ ผมเคยได้รับความเสียหายแต่บ่ถึงขั้นแตกนะครับ เพียงแต่แค่ว่าไม้มันแง่เข้ามาแล้วมันก็ส้นอย่างแรงนะครับโดยที่ผม เฮ็ดอย่างบ่ทันนะครับเหยียบคลัตช์ก็เหยียบบ่ทัน ก็เลยทำให้บริเวณ ที่มันกองน้ำมันโซลานี่นะครับ คดงอเบี้ยวไปเลยนะครับดีที่มันบ่หักนะครับ จากประสบการณ์ตรงนี้ผมก็เลยหาวิธีการในการ เฮ็ด แนวป้องกันหรือว่าทำการ์ดป้องกันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับการใช้งานนะครับ ผมก็เลย หาแผ่นเหล็ก มา ดัดมาแปลงมาตัดมาแต่งมาเสือมาดัดมางอใส่นะครับก็ รู้สึกว่าจะทำงานได้ ผลพอสมควรนะครับพี่น้อง นะครับ การให้การทำนะครับ เป็นไปยังไงก็ไปติดตามรับชมกันเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือ ตัวกรองน้ำมันโซลานะครับ โดยเฉพาะตัวครอบมันเนี่ยครับที่ผมยังไม่ได้ แต่งเหล็กใส่นะครับมันก็จะเปิดออกแบบนี้นะครับแล้วเวลาเขาไถไปไถให้ไถหน้านะครับมันก็สิ ระวังนะครับเวลาไม้เวลายังขึ้นมาบริเวณนี้มันก็จะทำให้มันส้นกับ แถวๆนี้ได้นะครับทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับผมก็เลยหาวิธีในการปิด ซองแปลนนี้ไว้นะครับให้เหลือไว้แต่ มองก๊อกน้ำมันที่เราจะเปิดปิดนี้นะครับ เมื่อเวลาเราใส่แผ่นเหล็กปิดไว้แล้วนะครับมันก็จะได้งานออกมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มันก็สามารถที่จะกันไม้กัน อีอย่างต่างๆนะครับที่มัน ที่แง่เข้ามาบริเวณนี้ได้นะครับได้หลายเติบครับพี่น้อง นะครับเพราะว่าเหล็ก ที่ผมใช้นี่ก็ มีความหนาประมาณ2มิลนะครับ ธรรมดาเหล็ก2มิลเนี่ยก็มันก็สีบ่แข็งแรงปานใดนะครับถ้ามันเป็นแผ่นกว้างๆนะครับ แต่อันนี้มันเป็น ระยะสั้นๆนะครับมันก็เลยมีความแข็งแรงนะครับ โดยที่เราเสื่อม ติดกับ เหล็กที่มาดั้งเดิมมาเลยนะครับ นะครับ แล้วก็เว้น2อันนี้ไว้สำหรับ ปิดเปิดน้ำมันนะครับแต่ก็บ่ค่อยได้ปิดได้เปิดหรอกครับ เวลาเปิดเราก็เปิดค้างไว้แบบนี้นะครับเราบ่ค่อยได้มาปิดมันนะครับ ก็สำหรับเหล็ก นะครับแผ่นที่เอามา เสริมเป็นแนวกั้นอันนี้นะครับ เราสิเอาให้เสมอกันกับ เหล็กตัวนี้เลยก็บ่ได้นะครับ เราก็ต้องเฮ็ด พับให้มันงอๆนะครับบริเวณขอบมันเนี่ยครับเราต้องงอ เพื่อที่จะให้มันพ้นจากตัวนี้นะครับบ่ให้มันส้นกับตัวนี้แห้งนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คือ ตัวปิดเปิดน้ำมันกับเหล็กอันนี้ มันแตะกันอยู่นะครับเนี่ย มันยังบ่พ้นกันคักนะครับเพราะว่าผม งอขอบเหล็กนี่บ่ได้นะครับแต่มันก็ ใส่แล้วก็ใส่เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้พอดำพอดีเขาก็บ่ได้ไปแตะต้องมันนะครับ มันจะมีเหล็กที่เขางอ ให้มันเป็นข้อเนี่ยจากนี้มานี้ครับเนี่ยจากตรงนี้มานี้งอมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้มันไปเสียดสีกับ ที่มันลื่นมันล้นมันเหลือออกมานี่นะครับ ให้มันพอดีกันนะครับ ในการทำ การป้องกันนะครับ กรองน้ำมันโซล่านะครับที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับบ่หลายก็น้อยนะครับ โดยเฉพาะกับท่านที่มีรถแทรกเตอร์แบบนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าท่าน ยังไม่ทันได้มีนะครับการป้องกันแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะรถรุ่นแรกๆเนาะมันก็ยังไม่ทันได้มีนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันก็จะมีแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ นำเอาไป ปรับปรุงนะครับหรือว่าดัดแปลงหรือว่า ประยุกต์ขึ้นมาใช้งานนะครับให้มีประสิทธิภาพหรือว่าประสิทธิผลที่มันดีกว่านี้ ก็ทำได้นะครับพี่น้อง ซึ่งผมก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า เป็นข้อคิดในการพิจารณานะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกับรถที่เราใช้งานนะครับเพราะว่าเราซื้อมาก็บ่แม่นราคาถูกๆเนาะพี่น้อง ราคาก็แพงเติบนะครับ ใครๆกว่าที่ยังบ่มีหยังป้องกันเลยนะครับ ถ้ามีแนวป้องกันแบบนี้แล้วนะครับการทำงานของเราเนาะเราก็ทำไป เราก็แนมไปนำนะครับบางที บางครั้งบางคราวนะครับ ก็ถ้ามัน มีไม้มีหยังมา ส้นหรือว่ามาทิ่มมาแทงมา ทำให้เกิดความเสียหาย อย่างหลายมันก็ คดก็งอไปนะครับบ่ทำให้ ใส่กรองน้ำมันโซล่าหรือว่าหลอดแก้วหรือว่าหลอดอย่างที่มันอยู่ทางในนะครับแตก นะครับมันก็ป้องกันได้อยู่นะครับ อย่างไรก็คดงอคือผมว่าไปแล้วนะครับ ก็ยังดีกว่ามันแตกเสียหายนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ คือสิมีซ้ำนี้สะก่อนนะครับพี่น้องครับ ผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอมาโดยตลอดนะครับ กำลังแรงใจก็คือการกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นการ มีแห้ง มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็คือสิมีซ้ำนี้นะครับพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ